มาดูเรื่องที่ต่างประเทศกันก่อนเพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
สำนักงานของเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลระบุเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่นค่ะบอกว่าอิสราเอลเนี่ยจะผ่อนปลนมาตรการปิดล้อมฉนวนกาซาแล้วก็ยอมให้มีการส่งอาหารเข้าไปในปริมาณที่จำกัด หลังจากก่อนหน้านี้เพียง1วันเท่านั้นนะคะกองทัพอิสราเอลเพิ่งประกาศปฏิบัติการภาคพื้นดินครั้งใหญ่ครั้งใหม่ที่มีเป้าหมายเพื่อจะยึดครองฉนวนกาซา อิสราเอลเผชิญกับแรงกดดันเพิ่มขึ้นจากการปิดกั้นความช่วยเหลือที่จะส่งเข้าไปในกาซาเขาถูกกดดันนานถึง10 สัปดาห์ในช่วงเวลานั้นไม่มีการอนุญาตให้นำอาหารเชื้อเพลิงหรือยาเข้าไปในพื้นที่กาซาแต่ประการใดแถลงการจากสำนักนายกเนทันยาฮูบอกว่าอิสราเอลอนุญาตให้นำอาหารเข้าไปในปริมาณจำกัดในฉนวนกาซาแล้วเพื่อให้แน่ใจว่าคนในฉนวนกาซานั้นจะไม่เกิดวิกฤตความอดอยากและขาดแคลนอาหารการตัดสินใจครั้งนี้ของเนทันยาฮูนั้นเนี่ยเกิดขึ้นตามคำแนะนำของกองกำลังป้องกันอิสราเอล IDF และอิงกับความจำเป็นในการสนับสนุนการรุกทางทหารครั้งใหม่ต่อกลุ่มฮามาสด้วยด้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของปาเลสไตน์บอกว่ามีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีในสัปดาห์ที่ผ่านมา 464 รายชั่วคืนเดียวเนี่ยค่ำคืนเดียวมีผู้เสียชีวิต 130 ขณะที่ปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลยังทำลายล้างกาซาอย่างรุนแรงผลักดันให้ชาวกาซานับ 2 ล้านคนต้องละทิ้งบ้านเรือนแล้วสังหารผู้คนไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพลเรือนเนี่ยครึ่งแสน 50,000 กว่าเลยนะคะ
อืม
<coughs> ส่วนเอรี่คาเนโกโฆษกของทอมเฟรเซอร์รองเลขาธิการสหประชาชาติด้านกิจการมนุษยธรรมและผู้ประสานงานด้านความช่วยเหลือฉุกเฉินบอกว่า อิสราเอลติดต่อมาแล้วหารือเรื่องการส่งมอบความช่วยเหลือในขอบเขตจำกัดแล้วเวลานี้กำลังหารือเรื่องการขนส่งความช่วยเหลือและอยู่ระหว่างการดำเนินการโดยคำนึงถึงข้อจำกัดและเงื่อนไขในพื้นที่อิสราเอลก็ประกาศการส่งมอบความช่วยเหลือแบบจำกัดหลังแหล่งข่าวทั้งสองฝ่ายบอกว่าการเจรจารอบใหม่ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในกาตาร์ไม่มีความคืบหน้าและในการแถลงการเนี่ยบอกว่าพวกเขาอาจจะลดขนาดการปฏิบัติการลงเพื่อให้บรรลุข้อตกลงในที่ตกลงไว้ที่กรุงโดฮาโดยผู้บัญชาการกองทัพอิสราเอลบอกกับทหารในฉนวนกาซาว่ากองทัพจะให้ความยืดหยุ่นแก่ผู้นำประเทศเพื่อให้บรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับตัวประกันด้วย <coughs> เนี่ย <coughs> ขออนุญาตนะคะ พลัดบ้านพลัดเรือนพลัดที่อยู่เลยอ่ะ
อืม
แค่เพียงผู้นำข้างบนอ่ะ เนื้อมาชาวบ้านเนี่ยไม่มีที่เนี่ย
แล้วน่าสงสารมากนะน่าเห็นใจมากโลกก็กดดัน
ใช่ แล้วเราอ่านข่าวเรื่องนี้มาตั้งแต่เราเด็กๆแล้วนะ
ฮะ